ไว้ให้ ดู ตอนแรกมันเป็นแถวไปทางนู้นเลยพี่น้อง มันเป็นแถวไปนู่นเป็นแถวไปนู่น เป็นแถวยาวหลายนะจ๊ะ ปลานี่ก็มีปลาหลาย ปลาไหลก็หลายจ้ะพี่น้องปลา ลมเย็นฉ่ำเลย ลมเย็นเย็น ใส่เบ็ดพร้อม แล้วก็ใส่ไซดารู้จักไหมดู คนภาคกลางจะรู้จักไหมจ๊ะ เนี่ย สระนี่ก็ทำ ไม่ อะไรอีกล่ะพี่น้อง ไม่เดือดไม่ร้อนเนาะ ไม่ว้าวุ่นไม่ว้าวุ่นใจ เข้ามาตรงนี้เย็นเยือกเลยจ้ะพี่น้อง เข้ามาตรงนี้เย็นเยือกเลย เย็นเย็น ผักปลูกไว้เองจ้ะมีผักกาดผักชีมีทุกอย่างผักกาดผักชีผักหอมพี่น้อง นั่งกินข้าวบนเถียงนาแล้วก็ชมบรรยากาศไปพร้อมจ้ะ ตรงนี้ป่าชุ เข้ามาตรงนี้เย็นเยือกเลยจ้ะพี่น้อง เข้ามาตรงนี้เย็นเยือกเลย เย็นเย็น อาฉัน เนี่ยฉันมานอนกระท่อมนี่แล้วก็หุงข้าวกินอยู่นี่ ถ้ารักความสงบ รักความสงบรักความ หลายนะจ๊ะ ปลานี่ก็มีปลาหลาย ปลาไหลก็หลายจ้ะพี่น้องปลาถ้ารักความสงบ รักความสงบรักความ ถ้ารักความสงบ รักความสงบรักความ ระหว่างเป็นโควิดฉันก็มาอยู่นี่ตั้ง15 วันเนี่ยพี่น้อง หาปลาในนี่กินแล้วก็หาแบบ รักความ ไม่วุ่นวาย รักความผักปลูกไว้เองจ้ะมีผักกาดผักชีมีทุกอย่างผักกาดผักชีผักหอมตรงนี้เย็นจนพี่น้อง ปูเสื่อนอนตรงนี้นะจ้ะ ตอนกลางวันเนาะจ้ะเนาะ ตอนกลางวันมาปูเสื่อนอน ฝนทำท่าจะมาแล้วพี่น้อง ฝนทำท่าจะมาแล้วผ้าเขียวปุ๊บเลย บ้านฉันได้พี่น้องตรงนี้บ้านฉันได้นี่ บ้านฉันฉันมาอยู่ตรงนี้ประจำฉันมานอนตรงนี้ประจำ บ้านฉันได้จ้ะพี่น้องบ้านนะ แบบ รักความ ไม่วุ่นวาย รักความฉัน เนี่ยฉันมานอนกระท่อมนี่แล้วก็หุงข้าวกินอยู่นี่ ท้องมันใหญ่เลย เดี๋ยวก็ออกรวงแล้วจ้ะ เขากำลังอุ้มท้องจ้ะ ลมเย็นฉ่ำเลย ลมเย็นเย็น ท้องมันใหญ่เลย เดี๋ยวก็ออกรวงแล้วจ้ะ แบบ รักความ ไม่วุ่นวาย รักความ ฝนทำท่าจะมาแล้วพี่น้อง ฝนทำท่าจะมาแล้ว ฟ้าเขียวปุ๊ดเลย ใส่เบ็ดพร้อม แล้วก็ใส่ไซดา รู้จักไหมดู คนภาคกลางจะรู้จักไหมจ๊ะ เนี่ย สระนี่ก็ปูเนาะ หาปูแล้ววิ่งนานี่ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย จะเอาผักที่ปลูกไว้นู้น ผักปลูกไว้ตรงนู้น ปูเนาะ หาปูแล้ววิ่งนานี่ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย จะเอาผักที่ปลูกไว้นู้น ผักปลูกไว้ตรงนู้น ไผ่ออก ขุดไผ่ออก เนี่ยไผ่ ต้นไผ่เป็นแถว น้ำเต็มเลยสระนี่ สระนี่ก็น้ำเต็มจ้ะพี่น้อง เดินไปดูฝั่งนู้นก่อนจ้ะ ใส่เบ็ดพร้อม แล้วก็ใส่ไซดา รู้จักไหมดู คนภาคกลางจะรู้จักไหมจ๊ะ เนี่ย สระนี่กัน ฟ้าเขียวปุ๊ดเขียวปื้อเลย เนี่ยจ้ะ น้ำไหล เอาผักอะไรปลูกไว้ ผักมีทุกอย่าง พริกเราก็ปลูกไว้ ผักเราก็ปลูกไว้ ปลาเราก็ไม่ต้องซื้อนะพี่น้อง ปูก็ชุมนะ มีปูมีปลาทุกอย่างเลยจ้ะ มีปูมีปลาทุกอย่าง ผักก็มีทุกอย่าง เอาไปนู่นเลยจ้ะ ที่นี่เอาออกจ้ะ เอาออก เอาขุด ขุด น้ำไหลใส่ท่อจ้ะ ทำท่อไว้ตรงนี้ ท่อไว้ให้น้ำไหล ถ้าชอบถ้ารักความสงบ รักความสงบ รักความน้ำเต็มเลยสระนี่ สระนี่ก็น้ำเต็มจ้ะพี่น้อง เดินไปดูฝั่งนึงก็จ้ะ ได้ปลาตัวหนึ่งก็สามารถต้มยำปลาได้นะจ้ะ แซ่บอย่าบอกใครเชียว นั่งกินชมบรรยากาศ นั่งกินชมบรรยากาศน้ำเต็มเลยสระนี่ สระนี่ก็น้ำเต็มจ้ะพี่น้อง เดินไปดูฝั่งนึงก็จ้ะ เศรษฐกิจพอเพียง ต้องปล่อยวางนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงปล่อยวางได้จ้าพี่น้อง น้ำไหล หลาย เข้ามาในนี่เย็นเย็น เนี่ย มานอนเล่น บ้านฉันได้พี่น้องตรงนี้บ้านฉันได้นี่ บ้านฉันฉันมาอยู่ตรงนี้ประจำฉันมานอนตรงนี้ประจำ บ้านฉันได้จ้าพี่น้องบ้านนะ ได้ปลาตัวหนึ่งก็สามารถต้มยำปลาได้นะจ๊ะ แซ่บอย่าบอกใครเชียว นั่งกินชมบรรยากาศ นั่งกินชมบรรยากาศ บ้านฉันได้พี่น้องตรงนี้บ้านฉันได้นี่ บ้านฉันฉันมาอยู่ตรงนี้ประจำฉันมานอนตรงนี้ประจำ บ้านฉันได้จ้าพี่น้องบ้านนะจะเอาผักอะไรปลูกไว้ ผักมีทุกอย่าง พริกเราก็ปลูกไว้ผักเราก็ปลูกไว้ ปลาเราก็ไม่ต้องซื้อ สระอันนี้มีปลาละ นั่งเล่นเย็นๆตรงนี้จ้ะ หลายนะจ๊ะ สระนี่ก็มีปลาหลาย ปลาไหลก็หลายจ้ะพี่น้องปลาพี่น้อง นั่งกินข้าวบนเถียงนาแล้วก็ชมบรรยากาศไปพร้อมจ้ะ ตรงนี้ป่าชุ่ม เย็นจ่อยเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เย็น ต้นไม้ปลูกไว้ต้นไม้ปลูกไว้ เศรษฐกิจพอเพียงจ้า บ้านฉันได้พี่น้องตรงนี้บ้านฉันได้นี่ บ้านฉันฉันมาอยู่ตรงนี้ประจำฉันมานอนตรงนี้ประจำ บ้านฉันได้จ้าพี่น้องบ้านนาปูเนาะหาปูแล้วมิ่งนานี่ ไม่ต้องซื้ออะไรเลย จะเอาผักที่ปลูกไว้นู้นผักปลูกไว้ตรงนู้น นั่งเล่นเย็นๆตรงนี้จ้ะ ชุมนะพี่น้อง ปูก็ชุมนะ มีปูมีป๋าทุกอย่างเลยจ้ะ มีปูมีป๋าทุกอย่าง ผักก็มีทุกอย่าง ฝนทำท่าจะมาแล้วพี่น้อง ฝนทำท่าจะมาแล้ว ฟ้าเขียวปุ๊ดเลย ลมเย็นฉ่ำเลย ลมเย็นเย็น ลมเย็นฉ่ำเลย ลมเย็นเย็น ฟ้าเขียวปุ๊ดเขียวปื้อเลย เนี่ยจ้ะ น้ำไหล แบบ รักความไม่วุ่นวาย รักความ ได้ปลาตัวหนึ่งก็สามารถต้มยำปลาได้นะจ๊ะ แซ่บอย่าบอกใครเชียว นั่งกินชมบรรยากาศ นั่งกินชมบรรยากาศ ถ้าชอบ ถ้ารักความสงบ รักความสงบ รักความ ข้าวงามไหมพี่น้อง ฝั่งนี้เนาะ แต่เนาะ ถ้าชอบ ถ้ารักความสงบ รักความสงบ รัก